สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
ก้าวสู่ 50 ปีไทยออยล์กลั่นพลังงานที่เป็นมิตร กลั่นความคิดเพื่อสังคมไทย
สถานทูตไทยในโตเกียวเตรียมแผนอพยพคนไทยออกจากญี่ปุ่นแล้ว ขณะที่สหประชาชาติประกาศให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ เพื่อแก้ไขวิกฤตโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ฟุกุชิมะ กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนทั่วทุกภาคยังเจอภาวะอากาศแปรปรวนอุณหภูมิจอลดลงอีก 1-2 องศา สุดสลดเท่าเมืองพิษณุโลกวัย 83 เสียชีวิตคาบันไดบ้านหลังซดแอลกอฮอล์เพื่อคลายหนาวกบง.มีมติชดเชยดีเซล 30 สตางค์ต่อลิตรเพื่อช่วยลดภาระกองทุนน้ำมันเดือนละ 496 ล้านบาทแต่ราคาขายปลีกยังคงเดิมพร้อมประเด็นข่าวอื่นๆที่น่าสนใจในข่าวเช้าทีนิวส์กับบุญชัยธนภัยรินทร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับสู่ข่าวเช้าทีนิวประจำเช้าวันศุกร์ที่ 18 มีนาคมนะครับพุทธศักราช 2514 นะครับวันนี้เราก็เริ่มต้นกันก่อนเหมือนเช่นเคยนะครับกับวันนี้ในอดีต ย้อนกลับไป 18 มีนาคมเมื่อปี 2481 ครับเป็นวันที่ มีการเปิดสวนสัตว์ดุสิตเป็นครั้งแรกนะครับการเริ่มต้นของการเปิดสวนสัตว์ดุสิตเนี่ยนะฮะ เริ่มต้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ครับระยะแรกเนี่ยสร้างไว้เป็นที่พักผ่อนส่วนพระองค์นะครับบริเวณพระราชอุทยานสวนดุสิตก็มีชื่อเดิมว่าเขาดินวนานะครับต่อมาเนี่ยได้รับพระราชทานที่ดินบริเวณเขาดินวนานะครับสนามเสือป่าแล้วก็สวนอัมพรมาปรับปรุงให้เป็นสวนสัตว์สำหรับประชาชนครับจนกระทั่งเป็นสวนสัตว์เขาดินจนถึงณวันนี้ครับนะฮะนี่ก็เป็นข้อมูลที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับสำหรับข่าวเช้าวันนี้ก็จะติดตามสถานการณ์ที่ญี่ปุ่นนะครับสำหรับเหตุโรงงานปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ญี่ปุ่นนะครับวันนี้ก็ทางการญี่ปุ่นเขาก็ระดมกำลังนะครับเข้าไปดับเตาปฏิกรณ์ที่ 3 ที่ 4 อย่างต่อเนื่องนะครับโดยมีการใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับขนน้ำจากทะเลเพื่อที่จะเทความร้อนนะฮะ ระงับความร้อนในเตาปฏิกรณ์ที่ 3 แล้วก็ที่ 4 นะครับก็มีข่าวดีว่าทางการญี่ปุ่นนะครับเขาสามารถที่จะใช้รถจากกองกำลังป้องกันตนเองนะครับเข้าไปใกล้เตาปฏิกรณ์ให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะเข้าไปดับนะฮะความร้อนในเตาปฏิกรณ์นะครับอันนี้ก็ติดตามกันดูส่วนทางการไทยเองก็มีแผนที่จะอพยพคนไทยแล้วนะครับรวมไปถึงในประเทศไทยเองหลายภาคนะตอนนี้รวมไปถึงที่กรุงเทพนะฮะอากาศหนาวเย็นนะครับเมื่อวานนี้ก็หนาวเย็นวันนี้ก็ยังหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องมีรายงานด้วยว่าบางพื้นที่นะครับอากาศหนาวเนี่ย ต่ำสุดจนถึง 17 องศานะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับกับข่าวเช้าที่อยู่ในวันนี้ครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ